ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมรายการพุทธสยาม Channel นะครับ ผมหมีพุทธสยามนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมีเรื่องพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องวิธีการดูพระแท้ในเบื้องต้นนะครับ ในกลุ่มของประเภทพระเนื้อผงนะครับมีพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่ทำการส่งภาพพระเข้ามานะครับแล้วก็มีจำนวนเยอะมาก ที่เป็น พระไม่แท้ พระที่ถูกสร้างเลียนแบบนะครับ ย้อนยุคหรือว่าพระที่จัดสร้างขึ้นโดยกลุ่มของโรงงานนะครับหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าพระสำเร็จรูปนะครับ วันนี้นะครับผมหมีพุทธสยามก็จะมีนะครับวิธีการดูพระระดับเบื้องต้นของเนื้อผงนะครับ อย่างสมเด็จองค์ในรูปนะครับ อันนี้เปิดแสงหน่อยนะครับสีอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับแต่ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับแต่ก็อยากให้ศึกษาร่วมกันนะครับ ก็นะครับเราสังเกตเห็นอะไรจากพระองค์นี้บ้างครับ นะครับนี่เนี่ยผมให้ดูนะครับ ให้พี่ๆทุกท่านได้ดูนะครับว่าเราได้เห็นอะไรบ้างนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่ผมจะบอกคือคราบฝ้านะครับ ที่เกิดขึ้น นะครับ บนองค์พระนะครับ พี่ๆจะเห็นคราบฝ้านะครับ อันนี้คือธรรมชาติของพระแท้นะครับเวลาเขาเซตตัวนะครับ น้ำมันตังอิ้วน้ำมันประสานนะครับ จะขับไขขึ้นออกมานะครับปกคลุมบริเวณ ด้านหน้าผิวขององค์พระทั้งหมดเลยนะครับส่วนใดที่ถูกสัมผัส โดยมือนะครับหรือว่า เกิดการออกซิเดชันเกิดขึ้นนะครับหน้าสัมผัสก็จะเป็นสี ช้ำๆแบบนี้นะครับ สีช้ำๆ สิ่งนี้นะครับที่พี่ๆหลายท่านนะครับในวงการอาจจะเรียกว่าคราบฝ้าแป้งนะครับหรือว่าแป้งโรย ผงหน้าพระอะไรก็ตามนะครับแล้วแต่ว่าจะเรียกกันแต่จริงๆคือเป็นคราบที่ทางพระเนี่ย เนื้อผงเขาเซตตัวนะครับ ก็จะเกิด การขับออกมาของ น้ำมันนะครับ หรือว่าน้ำมันประสานที่อยู่ในเนื้อพระออกมานะครับเราก็จะเห็นได้ชัดเป็นคราบฝ้าคล้ายๆคราบแป้งเนี่ยแหละครับ นะครับ สิ่งต่อไปนะครับคือที่ผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับบริเวณด้านบนนี่ครับ ไม่ทราบว่าพี่ๆจะเห็นกันมากไหมนะครับ ร่องรอยการสึกกร่อนนะครับ ตามกาลเวลาของพระนะครับ เดี๋ยวผมเอากล้องส่องให้เห็นกันดีกว่า ไม่รู้จะเห็นกันไหมนะครับ จะเห็นได้ชัดใช่ไหมครับ ร่องรอยการสึกกร่อนนะครับ ตามกาลเวลานะครับ นั่นคือบ่งบอกของคำว่าธรรมชาติของพระนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ มวลสารนะครับ ส่วนผสมนะครับ พระสมัยก่อนจะไม่ใช้ปูนดิบนะครับ หรือว่า ปูนเปลือกหอยหรืออะไรก็ตามนะครับ ในการกดพิมพ์พระเพียงอย่างเดียว ก็อาจจะมีเป็นผงธูปนะครับ เกสรดอกไม้ นะครับ หรือว่าสิ่งอื่นๆนะครับ ผสมลงไปอยู่ใน พิมพ์พระด้วยในมวลสารก่อนทำการกดพิมพ์พระ เราก็จะเห็นมวลสารต่างๆนะครับ อยู่ในเนื้อหาของ พระองค์นั้นเห็นไหมครับ จุดจ้ำแดงๆนะครับ หรือจะเป็นจุดดำๆต่างๆนะครับ หรือจะเป็น นี่ครับ ที่เขาเรียกว่า ปูนเปลือกหอย นะครับ เห็นไหมครับ สีขาวๆ เป็นจุดๆ ก้อนใหญ่ๆ อยู่ในเนื้อพระ นะครับ สิ่งเหล่านี้คือมวลสารนะครับ ที่อยู่ใน ของเนื้อพระนะครับ จะทำให้เราพิจารณาได้เบื้องต้นนะครับ ว่าพระองค์นั้นไม่ใช่พระโรงงานนะครับ เบื้องต้นนะครับ เป็นการพิจารณาดูนะครับ ร่องรอยธรรมชาตินะครับ การสึกกร่อนเห็นไหมครับ ตามขอบพระนะครับ ก็ยังมีการสึกกร่อนตามกาลเวลานะครับ หรือว่าการใช้งานนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ได้เห็นกันนะครับ คือวิธีการกดพิมพ์พระนะครับ พระสมัยก่อนนะครับ ก็ จะทำบล็อกพระนะครับ เป็น แบบของเว้าลึก แล้วก็ปั้นมวลสารนะครับ แล้วกดพิมพ์ลงไปนะครับ กดลงไป กดลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นขอบข้างเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถพิจารณาได้นะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นขอบเนื้อเกินเนื้อปิ้นนะครับ ที่ปีกด้านหลัง นะครับ เดี๋ยวผมพยายามทำให้มันชัดอยู่ นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตามขอบด้านหลัง ก็จะปิ้นออกมา เกิดจากการแรงกดมวลสารพระลงไปในบล็อกนะครับ แล้วก็ส่วน มวลสารที่อยู่ด้านหลังก็จะ ปริออกข้าง นะครับก่อนทำการเคาะพระออกหรือว่า งัดพระออกนั่นเองนะครับก็จะเห็นรอยขอบ เรียกว่ารอยขอบปีกหรือรอยขอบปิ้นนะครับ นี่ครับที่อยู่ตามขอบ นะครับจะเห็นสังเกตดีๆนะครับ นี่คือธรรมชาติของเขาเรียกว่าการสร้างพระสมัยก่อนนะครับ ซึ่งถ้าพระโรงงานเนี่ยก็จะเป็นการใช้เครื่องปั๊มสำเร็จรูป ขอบด้านข้างนี้ก็จะเรียบไปเลย นะครับ เรียบไปเลยนะครับจะไม่มีความเป็นธรรมชาติของปีกอย่างนี้นะครับ เบื้องต้น จริงๆแล้วถ้ากล้องชัดนี่ผมว่าผมจะ ให้ดูพิจารณาถึง การตัดขอบด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูกันว่าเราจะเห็นกันไหม นะครับในสมัยอดีตเนี่ยครับ เขาก็จะมีการตัดขอบพระนะครับ โดยการ บางคนก็อาจจะเรียกว่า ใช้ เหลาไม้ไผ่นะครับเหลาบางแล้วก็ ตัดพิมพ์พระนะครับ บางสำนัก นะครับก็ บอกว่าใช้วัตถุคล้ายมีดในการตัดพระ นะครับ ก็แล้วแต่ตำรากันไปนะครับแต่ก็จะเห็นรอย การตัดนะครับที่เกิดการปาด เฉียงเฉียง ปาดเฉียงเฉียง ปาดเฉียงเฉียงลงมานะครับเป็นคลื่นเป็นคลื่นเป็นคลื่นคลื่นนะครับ วิธีเหล่านี้ก็ใช้ในการพิจารณาพระผงทั่วไปนะครับ ได้เป็นอย่างดี ระดับเบื้องต้นนะครับ ก็อยาก สิ่งแรกเลยก็อยากให้มองคำว่าธรรมชาติให้ออกนะครับธรรมชาติขององค์พระ เดี๋ยวผมหยิบกล้องตัวใหญ่ก่อน นะครับ ธรรมชาติที่อยู่บนองค์พระนะครับ สังเกตให้ออกให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นพระโรงงานนะครับมวลสารที่เป็นจุดๆนะครับ ที่อยู่ในเนื้อพระ บางทีก็ไม่มีนะครับ เป็นพระสำเร็จรูปก็อาจจะใช้ปูนธรรมดาในการ ลดต้นทุนในการสร้างพระไปเลยนะครับ หรือขอบข้างนะครับขอบรอยปิ้นความเป็นธรรมชาติ ก็จะไม่เกิดขึ้น นะครับ นี่คือภาพ พระอายุ 50-60 ปีนะครับ ผมได้เอามาให้พี่ๆได้พิจารณากัน เห็นไหมครับเห็นรอยตัดไหม ครับก็จะเป็น คล้ายรอยตะไบอยู่ตามขอบเป็นแนวเฉียงๆเป็นเส้นๆนั่นแหละครับ นี่คือวิธีการตัดพระนะครับขอบพระออกจากบล็อกสมัยก่อนนะครับ ซึ่งถ้าพระโรงงานก็จะตัดฉึบเดียวนึกออกไหมครับเหมือน เราเอาตัวปั๊มอะไรสักอย่างไปปั๊มลงในดินน้ำมันแล้วก็เคาะมาเลยอย่างนั้นนะครับ ขอบก็จะเรียบนะครับก็จะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ ร่องรอยการ ผุการพุนนะครับ ตามอายุการเวลาขององค์พระนะครับ สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าธรรมชาติพระครับ นะครับส่วนไหนเกิดการสัมผัส จากมือมนุษย์นะครับหรือว่าเกิดการหน้าสัมผัสนะครับ ก็จะเกิดรอยช้ำๆนะครับ ก็จะไม่มีรอยฝ้านะครับเพราะเกิดการออกซิเดชันนะครับ ระหว่างไขมันที่อยู่บนผิวหนังเรานะครับกับ คราบ ฝ้านะครับหรือว่าคราบ ของตัวน้ำมันประสานขององค์พระนะครับ ก็จะเกิดเป็นรอยสีน้ำตาลเข้มขึ้นมานะครับ นี่ครับหลักการการพิจารณาพระเบื้องต้นนะครับ ที่ฟังดูแล้วเหมือนยากนะครับแต่ว่าต้องหัดส่องพระแท้ๆบ่อยๆนะครับ แล้วก็ ลองสังเกตนะครับพระตัวเองนะครับ ให้เยอะๆนะครับหรือว่าก็หาซื้อตำรานะครับที่เป็นภาพหนังสือสีนะครับหรือว่าเว็บพระชั้นนำนะครับที่เชื่อถือได้ นะครับมาพิจารณาประกอบดูนะครับ เนี่ยการแกะพิมพ์ตามธรรมชาติเนี่ยครับ เนี่ย ครับ พระเนี่ยต่อให้ไม่สวยยังไงนะครับกดพิมพ์ออกมาไม่สวยยังไงนะครับ ก็ยังมีเอกลักษณ์ของความเป็นพระเครื่องนะครับ ความคมความชัดต่างๆนะครับ ก็ยังมีอยู่ นะครับ เนื้อหาก็จะไม่ เขาเรียกว่า ไม่ดูกระด้างเกินไปนะครับ นะครับผมให้ดูขอบหลัง ขอบล่างนะครับ ก็จะเห็นรอยตัดนะครับ กับมวลสารที่อยู่ด้านขอบพระต่างๆรอยเนื้อปิ้นนะครับ คราบฝ้าที่อยู่บนหน้าพระนะครับ มวลสารต่างๆที่ฝังอยู่ในเนื้อพระ นะครับ ครับผม ก็เดี๋ยวเอาให้ดูกันอีกสักองค์นะครับ นะองค์นี้นะครับ ก็ยังมีคราบ ฝ้าขึ้นเช่นกันนะครับ ส่วนมาก คราบฝ้าต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นอยู่ในสูตรของ พระของตระกูลสายพระผงซะส่วนใหญ่ในช่วงปี 2500 นะครับเพราะใช้กล้วยนะครับใช้น้ำมันตังอิ้วนะครับหรือว่า เป็น น้ำมัน ตัวประสานน้ำมันเขาเรียกว่า น้ำตาลมาเคี่ยวนะครับ อย่างที่ตำราบางตำราเขาว่าไว้นะครับ เอามาใช้เป็นตัวประสาน พอพระผ่านกาลเวลาผ่านความร้อนนะครับ น้ำยาหรือสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะขับออกมานะครับจากองค์พระ ก็จะปกคลุมอยู่ด้าน บริเวณผิวด้านนอกนะครับ องค์นี้ก็เช่นกันนะครับ ที่เห็นเม็ดมวลสารอยู่ด้านขอบข้าง ส่วนใหญ่นะครับ การส่องหามวลสารเนี่ยส่วนตัวผมนะ ผมจะมองด้านหลังกับขอบข้างเนี่ยซะเป็นส่วนใหญ่ ด้านหน้าก็มองประกอบพิจารณาได้นะครับแต่ในบางกรณีก็คือมวลสารด้านหน้าอาจจะไม่ชัดมากนะครับเนื่องจากการปกคลุมของคราบฝ้านะครับหรือคราบแป้งขององค์พระนะครับเราก็จะมาดูกันที่ในส่วนอื่นประกอบนะครับ ธรรมชาติขององค์พระ นะครับ องค์นี้ก็สอดตะกรุดเข้าไปนะครับเพื่อเกิดรอยแตกลาน มวลสารเป็นเม็ดเห็นไหมครับ คือแล้วแต่สูตรแล้วแต่สำนักนะครับที่ทำการจัดสร้าง นะครับ คลิปวิดีโอชุดนี้ก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ครับเป็นการพูดคุยกันให้เข้าใจกันแบบ เบื้องต้นแบบง่ายๆนะครับ เพื่อให้พี่ๆหลายๆท่านนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องพระเครื่องหรืออาจจะเริ่มต้นในการศึกษาพระเครื่องนะครับ ก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ